สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับรายการพีทีวีนะครับวันนี้ สอนวิธีการปรับเอ่อ line of sight นะครับเวลากระตุกเนี่ยครับ อ่าตอนแรกปรับเป็น สี่จุดสาม อาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะงงหรือจะเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งศูนย์สองเอ้ยอันนี้ตอนแรกจะเป็นหนึ่งพันสามร้อยเราก็ปรับเป็น Windows Mode ก่อนแล้วกันนะ ปรับเป็น On ปุ๊บแล้วก็อันนี้จะเป็น Line of Sight คุณภาพกราฟิกปรับเป็นปรับยังไงครับต่ำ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 แล้วก็ปิดปิด ปิดต่ำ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 แค่นี้นะครับ กดใช้แล้วกดลงครับ อ่า เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูครับกับด่าน นี้กันเลยนะอ่ะ อ่าครับเนี่ยครับ มันก็จะเลื่อนปื้ดเลื่อนปื้ดอย่างนี้นะครับ นะครับนะครับลื่นไปเลย ก็คุณภาพของภาพอะครับคุณภาพของเกมใช่ไหมครับ เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอยู่วะเนี่ยครับคุณภาพของเกมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ก็ Headshot. นั่นมันแค่เซิร์ฟเซิร์ฟเองหน่อย ก็อันนี้ยังไม่ได้เล่นเต็ม map นะก็ อันนี้ก็ช่วยลดการกระตุก ขึ้นมานะครับ ช่วยลดมาหน่อยนะก็ ใครที่ปรับแล้วไม่ได้ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ นี่เป็นเทคนิคนะครับของที่ผมปรับขึ้นเอง เฮ้ย เอาติดอะไรนี่ โอ้โหก็ยิงขอให้ดี อ่ะแค่นี้แหละ มาแค่นี้แหละครับ ไปละ